สวัสดีครับวันนี้ก็พบกับรถสวยมือสองราชพฤกษ์พีคาร์กลับมาพบกับผมอีกครั้งจอมนะครับวันนี้นะครับใครก็ตามนะครับเราตามหากระบะยกสูงเชื้อเพลิงดีเซลนะครับเอาไว้ใช้ขนของขนสัมภาระต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นชาวเกษตรกรนะครับก่อสร้างครับทุกคนอยากได้รถกระบะเอาไว้ใช้งานในราคาที่ประหยัดนะครับวันนี้ผมจะมารีวิวรถแบรนด์แบรนด์หนึ่งให้ทุกคนได้ดูกันนะครับเป็นเจ้า Mazda บี ที ห้าสิบ Pro Freestyle Cab สองจุดสอง Hi-Racer ปี สองพันสิบแปด ไมล์หกหมื่น ซึ่งออปชันของเจ้า Mazda บี ที ห้าสิบ คันนี้นะครับจะมีออปชันอะไรกันบ้างนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มจากตัวไฟหน้ากันเลยนะทุกคนไฟหน้าครับอันนี้จะเป็นไฟหน้าแบบ multi reflector นะครับมีไฟตัดหมอกคู่หน้ามาให้พร้อมกับตัวกระจังหน้าแบบโครเมียมดีไซน์สวยๆแบบนี้นะทุกคนอ่าถัดมาในส่วนของตัวล้อแม็กทุกคนล้อแม็กนะครับอันนี้จะได้เป็นล้อแม็กอลลอยนะครับขนาด สิบเจ็ด นิ้วเนาะอันนี้ก็ดูสูงนะเป็นกระบะยกสูงนะทุกคนก็ดูเข้ากับตัวรถเนาะเป็นไงรถยกสูงนะกระบะยกสูงดีไซน์สวยงามนะครับอันนี้น่าใช้งานมากทุกคนไม่ว่าจะเป็นชาวเกษตรกรชาวก่อสร้างนะครับคันนี้ตอบโจทย์ในหลายๆอย่างนะทุกคนอ่ะส่วนของถัดมาในส่วนของตัวกระจกพับข้างครับจะเป็นกระจกพับข้างไฟฟ้านะครับตกแต่งด้วยกรอบโครเมียมนะครับมีไฟเลี้ยวมาให้ด้วยเนาะหน้าจับประตูก็จะเป็นหน้าต่างประตูแบบโครเมียมนะครับดูสวยงามนะทุกคนอันนี้อ่ะประมาณนี้นะครับแต่ทีนี้เราไปดูส่วนของด้านท้ายของกระบะคันนี้ดีกว่าว่าจะเป็นยังไงเนาะออปชั่นจะประมาณไหนนะครับเดี๋ยวเราตามมาดูกันเลยในส่วนของด้านท้ายของเจ้า Mazda บี ที ห้าสิบ คันนี้ทุกคนก็จะเป็นไฟท้ายนะครับแบบฮาโลเจนนะครับอันนี้ก็ดีไซน์นะครับประมาณนี้นะส่วนของด้านท้ายนะครับที่สำคัญนะครับมีการเขียนไว้ด้วยนะว่า บี ที ห้าสิบ Pro นะครับอันนี้มีไฟทับทิมมาให้นะครับเดี๋ยวเราดูในส่วนของตัวกระบะท้ายกันว่าจะกว้างขนาดไหนเนาะนี่นะครับว่ากระบะท้ายครับก็เก็บสัมภาระได้เยอะมากเลยนะทุกคนเป็นตัวแคปนะครับอันนี้ก็เก็บสัมภาระได้เยอะพอสมควรจะเอาไปตู้ทึบก็ทำได้นะครับอันนี้น่าใช้งานจริงๆเนาะแต่ทีนี้นะครับเดี๋ยวเราพาไปดูส่วนของออปชันภายในตัวรถคันนี้นะครับว่าจะมีอะไรให้เราเล่นบ้างนะครับจะดีไซน์ประมาณไหนตามมาดูกันเลยโอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็มาอยู่ภายในตัวของเจ้า Mazda บี ที ห้าสิบ คันนี้ครับดีไซน์ภายในทุกคนคันนี้นะครับตกแต่งด้วยโทนสีดำนะครับเบาะนะครับจะเป็นเบาะผ้านะทุกคนและส่วนของตัวกุญแจนะครับก็จะเป็นกุญแจรีโมทหน้าตาประมาณนี้นะครับทุกคนอ่าหน้าตาประมาณนี้เนาะซึ่งรถคันนี้นะครับเป็นเกียร์แมนนวลเนาะเวลาสตาร์ทรถนะครับก็ต้องเหยียบคลัตช์เนาะอันนี้กุญแจแขนเสียบนะครับก็สตาร์ทรถให้ดูเลยอ่าประมาณนี้นะครับส่วนของตัวการสตาร์ทรถนะครับซึ่งรถคันนี้นะครับเลขไมล์นะครับอยู่ที่ ห้าหมื่นเก้าพันเจ็ดสิบหก กิโลเท่านั้นนะครับอันนี้ก็เลขไมล์น้อยนะครับไม่ได้เลขไมล์สูงเลยเนาะหน้าตาประมาณนี้นะครับอ่า เรามาเริ่มจากตัวระบบปรับอากาศกันเลยดีกว่าเนาะทุกคนระบบปรับอากาศนะครับจะเป็นอนาล็อกปรับมือหมุนเนาะอันนี้นะครับก็จะเป็นอนาล็อกปรับมือหมุนก็ปรับได้ตามใจชอบนะครับเพิ่มอุณหภูมิได้ตามใจชอบเลย ประมาณนี้นะครับ ความเย็นอะไรอย่างนี้ลมแอร์อ่าประมาณนี้นะครับถัดขึ้นมาในส่วนของตัวหน้าจอนะครับ อันนี้นะครับจะเป็นหน้าจอนะฮะที่แสดงผลต่างๆทุกคนก็เล่นได้นะครับ เป็นตัวฟังก์ชันของเจ้า บี ที ห้าสิบ นะครับ อันนี้เราก็เล่นได้เลยเนาะเพิ่มเสียงลดเสียงได้นะครับ นี่ ผมลดเสียงให้ดูเนี่ยเพิ่มเสียงลดเสียงได้นะครับ จากตรงฟังก์ชันตรงนี้นะครับปุ่มควบคุมตรงนี้เนาะอ่ะ ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ก็รองรับ เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม นะครับ ประมาณนี้เลย ถัดมาในส่วนของตัวพวงมาลัยครับพวงมาลัยนะครับจะเป็นพวงมาลัย power สามก้านนั้นทุกคนอันนี้ครับเป็นพวงมาลัย power นะพวงมาลัยก็ ไม่ได้หนักนะทุกคนอันนี้ก็ พอประมาณนะครับ อยู่ในระดับที่พอประมาณนะครับ ซึ่งพวงมาลัยตรงนี้ก็สามารถปรับได้สองระดับนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมปรับให้ดูก่อน นี่ก็มีขึ้นลงได้นะครับสองระดับเนาะประมาณนี้นะครับ อ่ะ ในส่วนของออปชันภายในตัวรถก็จะมีประมาณนี้เนาะ ในส่วนของตัวเกียร์นะครับจะเป็นเกียร์ manual หก speed นะทุกคนก็คันนี้นะครับ มีกล้องมองภาพขณะถอยหลังให้ด้วยนะทุกคนเราอาจจะมองไม่เห็นกันนะครับ อันนี้กล้องมองภาพขณะถอยหลังของเจ้า บี ที ห้าสิบ คันนี้นะครับ จะขึ้นมาตรงส่วนของหน้าหน้ากระจกตรงนี้นะครับ ตรงกระจกมองหลังอันนี้เนาะก็ดูได้ครับพร้อมเซ็นเซอร์กะระยะจอดมีให้อยู่ครบเลยเนาะอันนี้ออปชันเยอะพอสมควร อันนี้นะครับน่าใช้งานนะครับสำหรับเจ้า Mazda บี ที ห้าสิบ นะครับอ่าประมาณนี้นะทุกคน แต่ทีนี้นะครับเดี๋ยวผมพาไปดูในส่วนของตัว cab นะครับของด้านท้ายของเขาเนี่ยจะเป็นยังไงเนาะเดี๋ยวเราตามมาดูกันเลยครับ ไปดูกัน นี่ทุกคนในส่วนของตัว cab นะครับของเจ้า Mazda บี ที ห้าสิบ คันนี้ทุกคนก็อันนี้อาจจะไม่มีเบาะมาให้เนาะแต่ไม่เป็นไรนะครับ ซื้อไปเราแถมเบาะให้อยู่แล้วเรามีเบาะให้อยู่แล้วเนาะอันนี้นะครับก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับส่วนตัว cab ถามว่ากว้างไหมผมดูจากสายตาก็ สไตล์ทั่วๆไปนะครับ มาตรฐานของรถกระบะ cab นะครับก็จะประมาณนี้อยู่แล้วเนาะทุกคนซึ่งในส่วนของด้านท้ายก็ยังมีตัวที่ชาร์จแบตให้ สิบสอง โวลต์มาให้อย่างนี้นะครับ ประมาณนี้นะแต่ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูส่วนของห้องเครื่องของเจ้า Mazda บี ที ห้าสิบ คันนี้นะครับว่าจะลักษณะหน้าตาประมาณไหนทุกคนเดี๋ยวเราตามมาดูกันเลยครับ ไปดูกัน โอเคครับทุกคนตอนนี้ครับเราก็มาอยู่ในส่วนของห้องเครื่องนะครับของเจ้า Mazda บี ที ห้าสิบ คันนี้ของเรานะครับ ซึ่งเครื่องยนต์นะครับก็จะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ สองพันสองร้อย ซีซี นะครับ และให้กำลังแรงม้าสูงสุดถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้านะครับสำหรับเจ้า Mazda บี ที ห้าสิบ คันนี้ของเรานะครับ ซึ่งคันนี้นะครับทางเราก็รับประกันให้เลยทุกคนว่าไม่มีการชนหนักการจมน้ำนะครับ ไมล์แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ดูได้ทุกคนอันนี้คือรถเข้าใหม่เลยนะครับรีวิวรถเข้าใหม่ให้ดูเลยเนาะรถนะครับสภาพเดิมๆลักษณะหน้าตาเดิมๆนะครับ ประมาณนี้เลยทุกคนฝากระโปรงเดิมนะครับตัวน็อตนะครับไม่มีการแกะการถอดนะครับรถเดิมๆหมดเลยเนาะดูน่าใช้งานมากๆเลยนะครับสำหรับเจ้า Mazda บี ที ห้าสิบ คันนี้ของเรานะครับ ต่อไปเดี๋ยวเราไปส่งของเรื่องราคาของเจ้า Mazda บี ที ห้าสิบ คันนี้นะครับว่าจะราคาประมาณเท่าไหร่นะครับทุกคนตามมาดูกันเลยไป โอเคครับทุกคนก็เป็นยังไงบ้างครับกับเจ้า Mazda บี ที ห้าสิบ Pro Freestyle Cab สองจุดสอง Hi-Racer ปี สองพันสิบแปด คันนี้ของเรานะครับ ต้องขอบอกไว้ก่อนนะคนว่าราคาเปิดตัวป้ายแดงนะครับ อยู่ที่ หกแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ อันนี้ก็เป็นราคาเปิดตัวป้ายแดงของเจ้า Mazda บี ที ห้าสิบ คันนี้ของเรานะครับ ซึ่งราคาขายรถมือสองทุกคนว่าถูกอย่างแน่นอน แต่ราคาจะเท่าไหร่นะครับทุกคนติดต่อเข้ามาดีกว่าสำหรับใครที่สนใจนะครับ ติดต่อเข้ามาเลยนะครับ ทางเบอร์ข้างล่างตรงนี้นะครับ ราคาเราไม่บอกนะทุกคนโทรมาสอบถามกันเอาเองนะครับ อันนี้น่าสนใจนะน่าราคาน่าสนใจจริงๆใครอยากเป็นเจ้าของนะครับก็ติดต่อเข้ามาได้นะทุกคนอันนี้นะครับยังไงครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยเนาะและใครนะครับที่อยากให้ผมนะครับรีวิวรถคันอื่นนะครับรถรุ่นอื่นนะครับอยากให้รีวิวรถคันไหนนะครับสามารถคอมเมนต์บอกกันใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ และคลิปหน้านะครับผมจะมารีวิวรถคันไหนนะครับรถรุ่นอะไรนะครับอย่าลืมติดตามนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน และพบกันใหม่กับรถสวยมือสองอาชีพพีคานะครับ สวัสดีครับ